มาค่ะทุกคน วันนี้แม่หน่อยจะพาไปแก้ปัญหาพริกใบหงิกกันนะคะ หลังจากมีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามา แม่หน่อยก็รีบทำคลิปให้เลยทันทีค่ะ วิธีการแก้ปัญหาก็ไม่ยากอย่างที่คิด ใช้แค่ผงขี้เถ้าจากก้นครัวของเรานี่เองค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนทำอาหารโดยใช้เตาถ่าน ก็เก็บขี้เถ้าใส่ถุงไว้นะคะ เขามีประโยชน์มากมายจริงๆเลยค่ะ วิธีใช้ก็ไม่ยาก แค่เอาผงขี้เถ้ามาโรยๆใส่ต้นพริก โรยให้ทั่วๆทั้งบนใบและใต้ใบนะคะ เพลี้ยไฟและไรขาว ที่เป็นสาเหตุทำให้พริกใบหงิก และหยุดชะงักในการเจริญเติบโต ใช้วิธีนี้ช่วยได้ดีทีเดียวค่ะ แม่หน่อยมีเขย่าเขย่าต้นเขาช่วยนิดนึงนะคะ ผงขี้เถ้าของเราจะได้กระจายทั่วทั้งต้น เพลี้ยไฟและไรขาวจะได้หนีไปค่ะ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้หลายๆวันเลยนะคะ ไม่ต้องฉีดพ่นหรือล้างออก ปล่อยให้ผงขี้เถ้าเคลือบอยู่บนใบและใต้ใบ เวลารดน้ำก็รดเฉพาะโคนต้นก็พอค่ะ ไม่ต้องไปฉีดพ่นข้างบนนะคะ เดี๋ยวผงขี้เถ้าของเราจะหลุดร่วงไปหมด ตอนนี้ปล่อยให้เขาดูแลต้นพริกของเราไปก่อน ทำวิธีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกไม่นานพริกของเราก็จะกลับมางามเหมือนเดิมค่ะ